เฮอริเคนบลู โนโนะ นานามิ นักเรียนนินจาจากสำนักไฮยาเตะสายวารีรุ่นที่ 507
มาแล้วจ้า
ผู้มีความฝันที่จะเป็นนักร้องเพลงป๊อปแต่กลับกลายเป็นนักร้องเพลงเองกะโดยใช้ชื่อในวงการนักร้องเองกะว่าโนโนะนานะหญิงสาวที่เป็นหนึ่งในคนที่รอดจากการบุกรุกของจากัญจะวูดวีดเลยเชียชิโนบิแมชชีนเฮอริเคนดอลฟินรูปร่างเป็นโลมาสีฟ้าปรากฏตัวด้วยการสับเปลี่ยนกับเรือสำราญผ่านการลอดใต้สะพานข้ามอ่าวโตเกียวมีพลังในการใช้น้ำเป็นหลักและเป็นส่วนแขนขวาของหุ่นเซมปูจินล่องเรือมานานามิเป็นเด็กปีหนึ่งที่เคยสอบไม่ผ่านเพราะการสอบขึ้นเขาดันเจ็บจนเรดกับเยลโล่ต้องช่วยกันพาขึ้นมาแต่สุดท้ายก็ไปสอบแยกผ่านจนได้และยังมีความฝันที่จะเป็นนักร้องที่โด่งดังจนทำให้มีตอนที่ถูกเหล่าจากัญจาหลอกไปร้องเพลงและหลุดไปในอีกโลกแต่ด้วยวิชานินจาที่ฝึกมาทำให้ออกมาอย่างเท่ๆกลางดงแบบนี้เลยในตอนหนึ่งยังมีคนที่ต้องการจะปั้นคู่หูดูโอบลูและจากัญจาฟลาวิโจที่กลับใจจะออกจากการเป็นวายร้ายเส้นทางดูไปได้สวยขนาดมีโปสเตอร์โปรโมทแต่สุดท้ายก็หักหลังกันซะได้เดี๋ยวก็ตบหงายท้องหงายไส้เลยอาวุธประจำตัวโซนิกเมกาโฟนมีลักษณะคล้ายกับโทรโข่งสามารถบังคับหรือควบคุมศัตรูได้ด้วยเสียงฟังนะจ๊ะและท่าโจมตีของบลูนั้นหลักๆจะเกี่ยวกับการใช้น้ำสายวารีนี่ต้องพี่เท่านั้น
นินจาเสาน้ำ เฮ้ยชัยโย ทุกคนรออยู่ที่นี่ก่อนนะสุดยอดวิชาเปลี่ยนเป็นน้ำ สุดยอดวิชาปืนใหญ่น้ำ โย
เห็นแบบนี้ยังเคยมีตอนที่จากัญจ่าทำให้ผู้คนตกหลุมรักกันอย่างบ้าคลั่งและบลูก็ดันเป็นคนที่มีคนคลั่งรักพร้อมกันถึง2คนถึงขนาดพาวัวมาให้เลยแกเธอบอกว่าชอบอะไรที่มันน่ารักใช่ปะแถมยังเคยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเพราะหาทำอาหารแต่ดันมีคนไม่กินทั้งที่ตั้งใจทำแต่คนนั้นคือไม่ต้องกินก็ได้ไงบลูเขาอยู่มา500ปีแล้วเพื่อนเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจทุกคนก็แยกย้ายไปทำงานเหมือนเดิมตามฝันต่อนะจ๊ะ
น้ำเริงระบำคลื่นรำร่าย นินจาน้ำ เฮอริเคนบลู